ประเด็นก็อยู่อีกตรงนี้ว่า ในขณะเดียวกัน ถ้าหากว่าในจังหวะที่เงาะเขามีปัญหาแล้วเราต้องการให้เขาพัฒนาขนให้ขึ้น ผลิตภัณฑ์ที่จะเป็นตัวช่วยให้เงาะมีความ สร้างขนให้ยาวขึ้นนะครับก็จะเป็นกลุ่มของสาหร่ายบวกฮอร์โมน GA หรือ gibberellic acid ผมเรียนว่าให้ใช้สาหร่ายบวกจิปซึ่งในทุกวันนี้จะมีผลิตภัณฑ์อย่างเช่นตัวทรีบูมนะครับอันนั้นก็คือสาหร่ายบวกจิปหรือเรามีสาหร่ายเรามีจิปเราก็เอามาร่วมกันแต่ถ้าจะจิปไม่ได้ผลดีต้องเอาจิปไปกวนกับซูเปอร์แอคชั่นก่อน แล้วก็นำมาฉีดร่วมกับปัจจัยอื่นๆได้เลยนะครับก็จะเป็นส่วนที่จะแก้ปัญหาคือคุมราแป้ง และก็ทำให้เงาะขนยาวได้ ส่วนต่อมาครับเงาะขนแดงหรือเงาะ ขนไหม ลักษณะของเงาะขนแดงหรือเงาะลูกแดงนั่นก็คือเกิดจากการระบาดทำลายของเพลี้ยไฟ ซึ่งเราทราบแล้วครับว่าเพลี้ยไฟตัวที่มาทำลายเงาะจะเป็นตัวเดียวกับตระกูลเพลี้ยไฟพริก คือไม่ใช่ความหมายว่าเป็นชื่อของเพลี้ยไฟพริกที่ไปทำลายพริกอย่างเดียวนะครับ ที่เขาเรียกว่าเพลี้ยไฟพริกนั้นก็เพราะว่ามันมีชื่อของเขาโดยเฉพาะเป็นตัวที่ทำความเสียหายรุนแรงได้สำหรับเพลี้ยไฟนั้น จะทำให้เงาะนั้นขนไหม้โดยเฉพาะเงาะหลังจากติดผลเป็นต้นไปขนจะมีลักษณะปลายไหม้แห้งแล้วก็ค่อยๆลุกลามเข้ามา แล้วก็จะมีส่วนที่โคนขนนั้นในอนาคตก็จะบิดม้วนงอได้อีกเช่นเดียวกัน ลักษณะการทำลายของเขาก็คือใช้ปากเคียดูด แล้วก็เกิดเฉพาะเงาะในระยะหลังจากติดผลอ่อนเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเข้าสู่มาตรการของการควบคุม สารในการควบคุมเพลี้ยไฟในเงาะก็จะแบ่งออกได้เป็นหลายกลุ่ม กลุ่มแรกก็คือกลุ่มพวกอะบาเมกติน อาจจะบวกกับไซเปอร์เมทินถ้าพบหนอน หรืออาจจะไปบวกกับในส่วนของเมทวิลถ้าเราพบศัตรูตัวอื่น อย่างเช่น ผลิตภัณฑ์ของบริษัท ครอบอาร์กริเทคครับ ก็คือเวสตินวีพัท ถัดขึ้นมานะครับก็จะเป็นในส่วนของสารกำจัดเพลี้ยไฟ ก็คือตัวฟิโปรนิลซึ่งเป็นชื่อสามัญ ชื่อการค้าก็อย่างเช่นพวกแอสเซนพวกอาคิล่า ของอาคิล่านี่จะเป็นของอาริสตา เราก็จะเอามาสลับในการควบคุมเพลี้ยไฟซึ่งใช้ในกล้วยไข่ก็ได้ใช้ในเงาะใช้ได้ทุกพืชครับเขาเป็นกลุ่มที่ปลอดภัยและท่านที่มีปัญหาเรื่องของปลวกท่านก็ใช้ตัวนี้ได้ในอัตราสูงคือ20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรถัดจากตัวนี้ไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มที่สูงขึ้นมาอีกกลุ่มเหล่านี้จะใช้สลับกันนะครับก็มีโปรวาโดมี770นะครับ มีในส่วนของโมแรน อันนี้ก็จะมาสลับกันซึ่งทุกตัวจะต้องใช้สารจับใบทั้งนั้น ถ้าไม่ใช้สารจับใบจะไม่ได้ผลเท่าที่ควร ประการต่อมา ถ้าต้องการผลในการควบคุมต่อเนื่องระยะยาวเราก็ต้องเอามาบวกกับยาเชื้อของแอปพลายเคมยาเชื้อชื่อว่าบัวเรีย นะครับเอาบัวเรียเสริมเข้าไป เช่นสมมติว่าเราใช้โปรวาโดใช้770ใช้โมแรนเนี่ย10 กรัมต่อน้ำ20 ลิตรหรือ100 กรัมต่อน้ำ200 ลิตร เราก็จะใส่ยาเชื้อไปประมาณ300 กรัม นะครับเพื่อที่จะไปเสริมการทำงานในการควบคุม ประการต่อมาในระยะเวลาการพ่น ไม่ว่าท่านจะพ่นเพี้ยไฟอะไรก็ตามขอให้พ่นในช่วงเช้าถ้าไม่สามารถพ่นช่วงเช้าได้ก็ให้ไปเป็นช่วงเย็นช่วงบ่าย เพราะเพี้ยไฟนั้นจะออกมาหากินในช่วงอากาศเย็นช่วงร้อนจัดช่วงเที่ยงจะไม่ออกมาอันนี้มันเป็นแมลงที่ถือว่า มีบทบาทสูงเลยนะครับ อย่าลืมว่าหลักการสำคัญที่ท่านต้องจำคือ กลุ่มของยาอย่าใช้ตัวเดียวต่อเนื่องควรจะสลับจากอับบาขึ้นไปเป็นฟิโปนิลจากฟิโปนิลไปเป็นอิมิดาหรือจะเป็นไทยามิโรแซมก็แล้วแต่ เสร็จแล้วเราก็กลับมาดูข้อที่2คือควรจะผสมยาเชื้อ ควรจะผสมยาจับใบ ข้อที่3ก็คือควรจะพ่นในตอนเช้าหรือตอนเย็นก็ได้แต่เช้าจะดีที่สุดเพราะส่วนใหญ่เราพ่นจะมีปัจจัยตัวอื่นเสริมเช่นพวกกลุ่มของปุ๋ยธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมหรือฮอร์โมนต่างๆหลักสำคัญต่อมานะครับที่เราจะต้องเข้าใจก็คือว่า ในส่วนของ การพ่นนั้นเนี่ย เราจะต้องสำรวจ แล้วก็จะต้องดูการควบคุมต่อเนื่องไม่ใช่ว่าเราพ่นครั้งเดียวแล้วมันจะได้ผล ไม่ใช่นะครับต้องสำรวจติดตามผลต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกันซึ่งการระบาดของศัตรูโดยเฉพาะเพลี้ยไฟเนี่ยก็จะอยู่ประมาณเดือนที่1คือตอนดอกนะเขาระบาดครั้งหนึ่งแล้วแล้วก็หลังจากติดผลก็จะครบ1เดือนครบ1เดือนเนี่ย เขาจะระบาดอยู่ในช่วงนี้แต่ถ้าเกินขึ้นเดือนที่2แล้วเงาะจะแข็งแรงแล้วเขาจะไม่ค่อยมีการระบาด นั่นคือศัตรูต่อมา จากในส่วนของเพลี้ยไฟมาดูครับพอเงาะครบ1เดือนเงาะจะสลัดผล การสลัดผลของเงาะในระยะนี้ก็เปรียบเสมือนกับลำไยที่สลัดในระยะเม็ดถั่วลิสงอันนี้เป็นภาวะปกติ ถ้าดกมากก็จะสลัดมาก ถ้าดกน้อยก็จะสลัดน้อยถ้าไม่ดกก็ไม่สลัดเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ใช่เป็นประเด็นครับถ้าหากว่าท่านให้อาหารดีดูแลให้น้ำให้ท่าดี เราก็ถือเป็นเรื่องปกติไม่ต้องไปแก้ไข เพราะเขาเป็นการคัดสรรโดยตัวธรรมชาติแต่บอกให้เรารู้อย่างหนึ่งว่า ถ้าเราเห็นเงาะมีการสลัดผลในอายุประมาณหลังจากติดผล1เดือน ตอบให้รู้แล้วนะครับว่า เงาะของเราโอกาสที่จะเป็นผลโตจะไม่มี เพราะอาหารไม่พอขนาดผลเล็กเนี่ยมันยังไม่พอเลี้ยงเลยนะครับเราก็จะต้องเร่งให้ความสมบูรณ์เข้าไป นี่คือมาตรการที่ท่านจะต้องทำความเข้าใจ เขาบอกให้รู้ว่าณเวลานี้อาหารและพลังงานเนี่ยไม่พอ จึงสลัดผลทิ้งและถ้าเงาะมันโตขึ้นมันต้องกินอาหารมากกว่านี้อีกกี่เท่า ดังนั้นการสลัดผลเงาะหลังจากติดผล1 เดือนก็เป็นการบอกให้เรารู้ว่า เรายังบริหารจัดการไม่ถูกต้องเราจะต้องเพิ่มน้ำเพิ่มธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมเข้าไปเพื่อไปเพิ่มขนาดน้ำหนักให้เขาเพียงพอเงาะเขาเก็บสะสมพลังงานไว้ที่ปลายยอดเพราะฉะนั้นใบผลิตเท่าไหร่ก็ส่งไปที่ผลเท่านั้นสรุปกรณีสลัดผลไม่ต้องแก้แต่ต้องป้องกันนะครับคือป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายในข้างหน้า แต่ถ้าหากว่าท่านไม่สบายใจแล้วอยากจะหยุด ท่านก็ใช้แค่ยูเรีย นะครับครึ่งกิโล แคลเซียมเดี่ยวโมฟรุตโมโนแคลหรือแคล40อัตรา300ถึง400แล้วแต่ชนิด แล้วก็บวกอะโทนิกก็แค่นี้ครับฉีดไปที่ผลครั้งเดียวมันก็หยุดละ แต่ความหยุดตรงนี้ไม่ใช่หยุดถาวรนะครับเพราะเขาจะไปทำการสลัดอีกครั้งหนึ่งเมื่อเงาะอายุ ครบ2 เดือนเสร็จตอนนั้นกำลังขึ้นพื้นเขียวอมเหลืองแล้วเขาจะแตกแล้วก็ร่วงอีกครั้งหนึ่ง ตอนนั้นเรายังไม่พูดถึงมาถึงณเวลานี้ หลังจากที่เราเจอเงาะสลัดผลเราก็จะเจอปัญหาต่ออีกครับ นั่นก็คือศัตรูพืชที่จะพบจากนี้ไป คือในช่วงผลอ่อนเนี่ย เราก็อาจจะดูแลควบคุมได้ดีมันง่ายกว่า แต่ถ้าผลเริ่มโตแล้วเพี้ยแป้งครับ เพี้ยแป้งตอนนี้ได้รับรายงานนะครับว่าระบาดในหลากหลายพืชแล้วก็เริ่มที่จะทวีความรุนแรงขึ้นให้ยึดหลักสำคัญนะครับว่าเพี้ยแป้งนั้นเขามีแป้งเป็นฝุ่นขาวที่จะคอยปกป้องคุ้มครองไม่ให้ละอองของสารเคมีเนี่ยแทรกซึมไปทำลาย ตัวแก่ที่อยู่ด้านบน ก็จะมีแป้งคุ้มครองไอ้ตัวแก่ที่ตายแต่อุ้มท้องของเขายังมีไข่และตัวอ่อนอีกเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านพบแหล่งระบาดท่านจะต้องรีบควบคุมให้อยู่ถ้ามันเป็นจำนวนมากให้ตัดออก อย่างเช่นกรณีของเงาะนี่นะครับถ้าเจอบางช่อเนี่ยให้รีบตัดออกไปเลย อย่าปล่อยทิ้งไว้มันจะกลายเป็นแหล่งระบาดใหญ่ แต่ถ้าหากว่าท่านพบแล้วท่านพ่นสารเคมีควบคุม เราก็สามารถที่จะควบคุมได้ หลักการสำคัญของตัวการควบคุมเพลี้ยแป้งไม่ได้อยู่ที่สารเคมีนะครับ สารเคมีเรามีงานวิจัยเนี่ยทดลองแล้วไม่มีผลแตกต่างกันมากนักอยู่ที่ความถี่ห่าง แต่ตัวที่มีผลมากก็คือระบบการพ่น ระบบการผสมระบบการใช้ ระบบการพ่นคือท่านพบท่านจะต้องรีบควบคุม 2-3 ครั้งภายในระยะเวลา5 วันหรือไม่เกิน7 วันต้องต่อเนื่อง 2-3 ครั้ง ประการที่2ท่านจะผสมอะไรท่านต้องใส่ยาจับใบอย่างดีอย่างมีประสิทธิภาพทุกครั้ง ประการที่3ท่านต้องใส่ยาเชื้อนะครับบัวเรียเข้าไป200 ลิตรก็ใส่ครึ่งกิโล แอปซินของ TJC เอามาสลับกับในส่วนของตัวสารเคมีอื่นๆนะครับอย่างเช่น โปรฟิโนฟอสบวกไซเปอร์มิทิน บางครั้งจริงๆแล้วคอไพบวกไซเปอร์ก็ใช้ได้แต่ในช่วงอากาศร้อนเช่นนี้ผมไม่แนะนำ เพราะอากาศมันร้อนจัด เราก็หลบมาใช้พวก เอลาโปรติน หรือท่านอาจจะใช้ในส่วนของยาลูกผสมต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะดำเนินการได้หรือพวกเอฟโฟเรียพวกนี้ หลักการสำคัญของเพี้ยแป้งหลังจากที่พ่นตามระบบแล้ว 2-3 ครั้งแล้วท่านจะต้องไปบี้ดูไปลื้อดูว่าเขาเป็นฝุ่นแป้งไหมถ้าเขาเป็นก็แสดงว่าเขาตาย แต่ถ้ายังมีเมือกเหลืองท่านต้องซ้ำอีกครั้งหนึ่งอันนี้คือเพี้ยแป้ง ศัตรูต่อมาครับที่จะระบาดคู่กันก็คือเพลี้ยหอย เพลี้ยหอยนั้นจะนิยมชมชอบอยู่กับในกลุ่มของช่อเงาะมาก ตัวหลักการของเพลี้ยหอยนั้นถือว่าง่ายกว่าเพลี้ยแป้งมากนะครับ สมัยก่อนนั้นเรามีตัวน้ำยาสีขาวๆนะครับเรียกว่า White Oil ขณะนี้ White Oil ยังมีอยู่นะครับและก็ยังมีจำหน่ายอยู่ เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ ที่นำมาแก้ปัญหา เรามี White Oil ซึ่ง White Oil นั้นจะควบคุมเพลี้ยแป้งเพลี้ยหอยได้ดีแต่ท่านก็ต้องใช้อย่างถูกต้อง สำหรับสารเคมีที่จะเอามาใช้ปกป้องคุ้มครองไม่ให้เพลี้ยหอยระบาดนั้นเป็นยาพื้นฐานเองครับก็คือพวกเซฟวิน85บวกกับกำมะถัน แค่เพียงเท่านี้ก็พอที่จะควบคุมการระบาดของเพลี้ยหอยได้ แต่ผมก็ต้องย้ำตั้งแต่ที่แรกว่าถ้าหากว่าท่านพบเล็กน้อยให้รีบตัดตอนนั้นออกไปเลยแล้วก็พ่นควบคุม หรือไม่พ่นก็ได้ถ้าท่านตัดแล้วมันน้อยมากแต่ถ้า ท่าน พบเห็นการกระจัดกระจายตัดไม่ไหวท่านก็ต้องตัดสินใจควบคุมไป เซฟวินนะครับ85หรือคาร์บาริลอันนี้เป็นชื่อสามัญก็ร่วมกับกำมะถันแค่นั้นเราก็ควบคุมได้เสร็จจากในส่วนของศัตรูทั้งสองนี้นะครับ ถัดมาอีกเราจะเจอหนอนเจาะขั้ว หนอนที่ไปอาศัยอยู่ตามขั้วของผลเงาะ ซึ่งตรงนี้เราสำรวจครับสำรวจก่อนถ้าพบค่อยควบคุม เราอาจจะใช้ในส่วนของสารเคมีนะครับเบททูมิลของกรีนลีฟน็อกทินของเจียไต หรือจะเป็นในส่วนของ สารกำจัดหนอนอย่างเช่นตอนนี้ที่ หนอนดื้อยาที่สุดก็ต้องใช้อาวาท่า ของเจียไตส่วนตัวอื่นๆนะครับ ถ้าหากว่าในช่วงจังหวะนั้นมีเพลี้ย เราก็ใช้ตัวแกลมมาไซฮาโลตินโปรเอ็กซิสของอาริสตาจะใช้ได้ดีทั้งเพลี้ยทั้งหนอนนะครับสำหรับโปรเอ็กซิส ถัดมานะครับจากหนอนลัง ก็จะกลายเป็นในเรื่องของอาการผลแตก ผลแตกของเงาะ อธิบายมาแล้วว่าเป็นพฤติกรรมของเงาะของไม้ผลหลายชนิดก็คือลำไยก่อนเก็บเกี่ยว1เดือนก็แตกลองกองก่อนเก็บเกี่ยว1เดือนเข้าพื้นเขียวอมเหลืองก็แตกเงาะก็เช่นเดียวกันครับเข้าพื้นเขียวอมเหลืองก็แตกการแตกตรงนี้สามารถแก้ปัญหาได้นะครับก็เหมือนกับลำไยที่มีบางท่าน ถามผมมาแล้วผมก็ตอบแบบตรงไปตรงมา ว่า มันแก้ไม่ได้คือที่แก้ไม่ได้เนี่ยนะครับอธิบายอย่างนี้ว่าเพราะมันเป็นการแตกโดยธรรมชาติ ซึ่งผ่านกระบวนการจัดการที่ไม่ดีพอ แต่ถ้าเราให้แนะนำให้ท่านเสียสตังค์ แล้วมันไม่หาย มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะครับผมก็จะตอบว่ามันแก้ไม่ได้ แต่ถ้านะครับ การบริหารจัดการที่ดีมาพอส่วนหนึ่ง แล้วเราจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ มันเป็นการแก้ที่ปลายเหตุก็ยังพอที่จะช่วยได้ ก็คือการใช้ยูเรียการใช้แคลเซียมเดียวโมฟรุตโมโนแคลแคล40นะครับแล้วก็ ฉีดไปที่ผลโดยตรง อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะหยุดการแตกหรือชะลอการแตกลงมาได้ แต่หลักการสำคัญของอาการแก้ไขปัญหาผลแตก ของเงาะนั้น ต้องมาจากกระบวนการป้องกัน ไม่ใช่รักษา ป้องกันก็หมายความว่า น้ำ จะต้องพ้นรัศมีชายทรงพุ่มตลอดมาตั้งแต่เดือนที่1ที่2ปุ๋ยอินทรีย์ก็จะต้องมีให้กับเขาเพื่อปรับโครงสร้างของดิน ปุ๋ยเคมีก็จะต้องมีให้อย่างสม่ำเสมอเดือนละอย่างน้อย1ครั้ง อาหารเสริม TK ซอย5เซอร์คอนซึ่งจะเป็นตัวเร่งผลโตคือ TK ซอย5การป้องกันการขาดแคลเซียมที่อยู่ในเซอร์คอน จะป้องกันผลร่วงผลแตกได้ อันนั้นก็คือตัวที่จะต้องให้เพราะฉะนั้นสำหรับท่านที่เข้าใจนะครับ บางท่านอาจจะยืนยันว่าโอ้ยท่านให้น้ำอย่างดี แต่ท่านไปดูได้เลยนะครับว่ารัศมีนอกทรงพุ่มของท่านดินนั้นแห้งแข็งตลอดเลย เพราะว่าน้ำที่ให้เนี่ยมันให้เยอะจริงแต่มันอยู่ในโคนแต่มันไม่ทะลุออกนอกโคน การให้น้ำที่ดีในลำไยในไม้ผลในเงาะเนี่ยนะครับจะต้องให้ทะลุเกินชายทรงพุ่มแม้แต่มังคุดก็เหมือนกันต้องเกินชายทรงพุ่มออกไป หรือว่านอกชายทรงพุ่มเราจะต้องหาเศษวัสดุมาพลางเพื่อเก็บความชื้นไว้ลดอัตราการสูญเสียหรือการเสียหายของน้ำที่จะระเหยขึ้นเอาเศษขยะวัชพืชมาคลุมด้านนอกภายในโคนต้นโปร่งนี่คือแนวทางที่จะช่วยได้เท่านั้นเอง เป็นการป้องกันนะครับไม่ใช่เป็นการรักษาเพราะถ้าแตกแล้ว การรักษาเป็นการรักษาแค่ปลายเหตุแต่ จะลดความรุนแรงได้ก็คือการใช้ตัวยูเรียไขแคลเซียมนะครับโมฟรุตโมโนแคลแคลซีศูนย์ส่วนท่านที่เห็นอาการแตกกลัวมันจะมีเชื้อราไปซึมผลอื่นเราก็ใช้สารป้องกันกำจัดเชื้อราซึ่งเราก็มีมากมายโดยเฉพาะเงาะนั้นสูตรสำเร็จก็จะเป็นแอนทาโคนนะครับมีมาทาเน็ตนะครับมีเบลคุดบวกไพลิซานก็คือคาเบนดาซิม ก็จะเป็นส่วนที่สามารถป้องกันและก็ควบคุมได้ จากในส่วนของเงาะตรงนี้นะครับ ก็จะมาดูต่อว่าถ้ามันไม่แตก เงาะก็จะเป็นผลขนาดเล็กแคะแก่นเงาะไม่พัฒนาได้ตามความต้องการของท่าน อันเนื่องมาจาก เราต้องเข้าใจนะครับในส่วนของทุเรียน ที่ผมได้อธิบายมาแล้วว่า ถ้า ใบเขาผลิตพลังงานเป็นแป้งเป็นน้ำตาลแล้วเก็บอยู่ที่ใบ แล้วไม่ส่งมาที่ผลพลูก็จะไม่เบ่ง ก็เหมือนกับเงาะครับถ้าเงาะขาดน้ำ หรือในใบน้ำใบหรือในดินขาดน้ำ เขาผลิตพลังงานอยู่ที่ใบแล้วไม่ส่งไปที่ผล ท่านอาจารย์เลื่อนศักดิ์มีคำแนะนำบอกว่าลองครับพี่น้องชาวสวนลองพ่นน้ำตอนเช้าดูสิลองดูก่อนนะครับถ้าไม่เชื่อ ยาวิเศษเลยนะครับพ่นน้ำเดียวๆนี่แหละแล้วลองดูท่านจะเห็นแล้วไอ้ต้นที่พ่นน้ำในตอนเช้าเนี่ยมันจะพัฒนาผลได้อย่างดี อันนั้นคือเป็นการพิสูจน์ว่าถ้าเราให้น้ำอย่างเพียงพอคือให้ทางดินไม่พอก็ลองให้น้ำเหมือนกับหลังฝนตกนะครับทำไมหลังฝนตกเนี่ยเงาะเขาโตเร็วมังคุดโตเร็ว นี่คือเหตุผลท่านก็ลองดูได้แต่ไหนๆจะพ่นแล้วก็อย่าลืมนะครับสูตรสำเร็จยูเรียนะครับดีไนเตรตก็คือปัจจุบันชื่อว่าซุปเปอร์ดีแล้วก็โมฟรุตโมโนแคลแคลซีศูนย์อะโทนิกพ่นไป ก็จะกลายเป็นว่าได้ทั้งกระตุ้นให้ผลโตได้ทั้งการย้ายพลังงาน การที่เงาะแสดงอาการผลชะงักการเจริญเติบโตนั้นบางครั้งท่านอาจจะเห็นคำถามที่เคยถามผมไว้ว่าใบก็ดีแต่ผลไม่โตเพราะมันเก็บไว้ที่ใบมันไม่ส่งไปที่ผล ซึ่งตรงนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีแคลเซียมแต่แคลเซียมก็ไม่สามารถทำงานได้ถ้าไม่มีน้ำสมดุลอยู่ในต้น อย่าลืมนะครับลองดูครับพ่นน้ำตอนเช้า แล้วดูซิว่าต้นเหล่านั้นเนี่ยการพัฒนาของผลไม่ว่าจะเป็นเงาะเป็นมังคุดเป็นทุเรียนจะโตได้ดีหรือไม่ แต่ประเด็นหลักสำคัญ ท่านต้องจำไว้เป็นหลักสำคัญไม่ว่าท่านจะพ่นปัจจัยอะไรนะครับก่อนที่จะพ่นท่านต้องให้น้ำก่อน ให้ต้นมีความชื้นนะครับแล้วก็สองถ้าจะพ่นให้มีประสิทธิภาพก็ควรจะพ่นในตอนเช้า แล้วก็ประการที่3ถ้าเราจะพ่นในช่วงที่เขาชะงักแรงๆเนี่ยเราอาจจะต้องทีคืออาจจะสัก7วันครั้ง หรือ10วันครั้งที่ผมทำงานวิจัยมาเนี่ยผมทำงานแค่7วันครั้งตลอดเลยเราก็จะเห็นการพัฒนาอย่างแตกต่างทันทีไม่ว่ากล้วยทุเรียนมังคุดเราก็จะประมาณ7วันแต่ถ้าหลังจากที่เขาฟื้นตัวดีแล้วเราก็จะเลื่อนออกไปเป็น15วันนะครับเราเลื่อนออกไปได้แต่ในระยะแรกควรจะต้องถี่ อันนี้คือระยะของความถี่ห่างไม่เป็นสูตรสำเร็จครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้ประมาณ5วัน7วันครั้งหลังจากนั้นเราก็ถ่ายผ่อนไปเป็น15วันหลังจากนั้นก็เป็น20วัน เราก็สามารถที่จะนำพา อย่าลืมนะครับว่าหลักการทำงานของเขาคือภายในเวลา6ชั่วโมงเนี่ยเขาจะแปรสภาพเป็นพลังงานในรูปของอะมิโนโปรตีน แล้วปัจจัยที่เราใช้เนี่ยเป็นสารกระตุ้นอย่างอะโทนิกเนี่ยจะไปกระตุ้นให้พืชเนี่ยเคลื่อนย้ายพลังงานมาเพื่อเลี้ยงการพัฒนาของผล หรือในส่วนของตัวแคลเซียมโมฟรุตไปบวกกับตัวซุปเปอร์ดีหรือดีไนเตรตไปบวกกับยูเรียก็จะเป็นพลังงานแล้วก็ทำให้ขั้วเหนียวด้วยอีกต่างหากนี่คือประเด็นหน้าที่ของเขา ถ้า จากตรงนี้ไปนะครับก็เท่ากับว่าเงาะกำลังจะเข้าพื้น สีสวย ปัญหาครับพอเงาะเริ่มมีความหวานเนี่ยมันก็จะมีปัญหาในเรื่องของเชื้อราอื่นๆเพราะฉะนั้นเมื่อเราใกล้เก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยผมก็ย้ำว่า สารเคมีเราไม่จำเป็นต้องใช้ เพราะส่วนใหญ่แล้วเขาจะมีโครงสร้างที่แข็งแรง แต่ถ้านะครับ เกิดกรณีฟ้าฝนตกลงมาเพราะปีนี้เงาะเราออกล่า ไปเจอฝนปลายพฤษภาต้นมิถุนาปัญหาก็จะเกิดโรคผลเน่า และจะผลเน่ารุนแรงถ้าเงาะเริ่มมีความหวานแล้ว อย่าลืมครับการป้องกัน ไม่ให้เงาะเกิดการระบาดของโรคเราก็มีฟอสไฟ เช่นฟอสคอบเคของเจียไตฟอสไฟ2008ฟอสลี่600แล้วเราก็เอามาบวกกับในส่วนของตัวยาเชื้อนะครับลามิน่าไตซานเราก็จะได้ผลหรือท่านอาจจะไปบวกกับ ในกลุ่มของสารเคมี ในการควบคุมโรค ซึ่งในระยะนั้นเนี่ยเราก็จะเลือกเอาในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์ที่เราสามารถจะนำมาใช้ได้ตามชนิดของยาหรือเชื้อนะครับเชื้อที่เป็นตัวสาเหตุของเงาะผลเน่าก็จะเป็นเพี้ยยางเพี้ยยางก็คือไฟทอปธอราพาราซิติกา สารเคมีพื้นฐานก็คือเบลโนมิล ภาษาของเราคือเบนเลต หรือยิบเบนหรืออะไรเบนเบนนี่แหละครับก็คือเบลโนมิล ควบคุมได้ครับเอามาบวกกับในส่วนของฟอสคอบเค หรือเราอาจจะใช้ในกลุ่มของโพลีอาฟอสนะครับ โพลีอาฟอสก็ใช้ได้ครับ เราก็อย่าไปใช้อัตราสูงใช้อัตราตามปกติตามคำแนะนำนะครับคือ300 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรแล้วก็ในส่วนของเชื้อราที่จะมาเป็นตัวปัญหา จากในเรื่องของเพลี้ยยาง ก็คือไฟทอปธอร่าพาราซิติก้ามันก็จะมาเป็นตรงนี้ครับ ในกรณีของราดำนั้นมันก็จะเกิดจากศัตรู2ตัวนะครับก็คือเพลี้ยแป้ง ถ้ากรณีของเพลี้ยแป้งเราก็ต้องไปใช้ยาในกลุ่มของเพลี้ยแป้งถ้ายาเชื้อก็จะเป็นบูวาเรียของแอปไพเคมร่วมกับในกลุ่มของตัวยาที่จะควบคุมเพลี้ยแป้งจะเป็นคอไพริฟอร์ดหรือจะเป็นในส่วนของ ตัวสารกำจัดเพลี้ยแป้งต่างๆแต่ถ้าเป็นกรณีของเพลี้ยหอย นะครับเพลี้ยหอยก็จะเกิดราดำแต่เพลี้ยหอยนั้นเราก็ใช้ตัวกำมะถันคือซัลเฟอร์300 กรัมร่วมกับในส่วนของคาร์บาริลหรือเซเว่น85นี่แหละครับก็คือคาร์บาริลก็อีก300 กรัม เราก็สามารถที่จะนำเอามาพ่นควบคุมในส่วนของเพลี้ยหอยได้ แต่ประเด็นของราดำนั้นเมื่อการเกิดขึ้นราดำแล้วเราก็อาจจะใช้กำมะถัน300 กรัมไปร่วมกับน้ำยา LOC หรือน้ำยาล้างขวดนมเนี่ยนะครับประมาณ100 ซีซีทำการฉีดล้างราดำออกในสภาพที่เงาะกำลังขึ้นพื้นสี ในสภาพที่อยู่บนต้นเราก็จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ นี่คือศัตรูที่จากนี้ไปเรานำเรียนให้ท่านเห็นภาพในภาพกว้างเลยเพราะในแต่ละระยะนั้นจะมีเกณฑ์การระบาดการเจริญเติบโตของเขาเป็นตัวเกณฑ์หลักๆอยู่ดังนี้สำหรับในส่วนของวันนี้เวลาของเราหมดนะครับคงจะต้องติดตามและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ต้องขอขอบคุณพี่น้องเกษตรกรและท่านผู้ฟังทุกท่านครับที่ติดตามรายการด้วยดีตลอดมาและก็ช่วยสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของบริษัทที่ให้การสนับสนุนรายการตรงนี้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกสาขาพบกันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ
ปัญหา จากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นปี